เมื่อวานครับเลขออกครับบนครับ696ล่าง61ครับมีใครถูกบ้างครับคลิปนี้เป็นของ FC เชียงใหม่นะครับปล่อยต่องวดไม่รอช้านะครับงวดที่แล้วให้มาครับ FC เชียงใหม่ครับ บนครับเด่นที่9ครับ961เม็ดเดียวครับผมเนาะตัดเล่น2ตัวเข้าที่96แล้วก็61นะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่17ตุลาคม2568ครับ หลังเลขออกครับผมเนาะเมื่อวานครับเลขออกครับบนครับ696ล่าง61ครับมีใครถูกบ้างครับผมเนาะ FC เชียงใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผม งวดที่แล้วให้มาครับ FC เชียงใหม่นะครับ บนครับ961เม็ดเดียวครับ เลขชุดนี้ก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผมเนาะนี่ครับ1ตุลาคม2568ครับให้8ครับ978เม็ดเดียวครับแตก3ตัวตรงครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ ให้มา9ครับ961ตัวเดียวเน้นๆนะครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะ ซึ่งผมลงคลิปให้ FC ทางช่องอยู่ครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ FC เชียงใหม่ครับผม961นะครับ โดยจะว่าพหัสทำไมไม่เห็นเลย ซึ่งผมลงคลิปให้อยู่นะครับผมนี่ครับหลักฐานนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่ง ที่ผมลงคลิปให้ FC ทางช่องนะครับผมเนาะนี่ครับ เห็นไหมครับ ล่าง61 69 60ครับ เข้าที่ล่าง61ตรงๆครับ ถ้าใครรอเลขชุดนี้อยู่รอก่อนนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องไปเบิ่งว่ามีตัวใดเขาแน่ครับผมเนาะเบิ่งแบบคร่าวๆครับผม ของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะเลขวงในครับนี่ครับ ไหมา6งวดครับผมเนาะผิดงวดเดียวครับ เขามา4งวดติดต่อกันครับงวดที่5บ่เขางวดที่6งวดที่แล้วครับผมเนาะเลขออกหมู่บ้านครับเข้าที่61ล่างตรงๆนะครับ ต่อมาครับผมเนาะของป้านีครับของป้านี6196ครับ ถ้า FC ทางช่องจับคู่เป็นครับผมเนาะของป้านีครับผมเข้าเกือบทุกงวดนะครับของป้านีครับ ต่อมาครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผมเนาะให้6มาครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับ สูตรเดินดีมาที่1ครับเลขวิ่งคนภูน้ำหนาว6กับ5มาที่5ครับเลขวิ่งลูกสาวปู่38 5กับ6มาที่6ครับ แม่ใจดีกทมนะครับผมเนาะนี่ครับ6196เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้นนี่ครับล่าง61ตรงๆครับชุดคัดเน้นครับของแม่ใจดีกทมนะครับ ต่อมาครับต่อมา ของพี่ทอพารวยครับผมเนาะให้ที่61บนครับออก61ล่างครับ นี่ครับ แล้วก็ของผมเองครับผมให้96ล่างครับผมเนาะออกบนนะครับให้96ล่างออกบนนะครับ นี่ครับ สรุปแบบคร่าวๆให้ FC ทางช่องครับผมเนาะก็ถือว่างวดนี้ เข้าเยอะอยู่ครับผมเนาะของแอดรัชนกก็เข้าที่6นะครับนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับมาที่6ครับ เมื่อวานครับเลขออกครับบน696ล่าง61นะครับคลิปนี้เป็นของ FC เชียงใหม่นะครับ FC เชียงใหม่ครับผมเนาะ FC เชียงใหม่ครับ นี่ครับ FC เชียงใหม่ครับ1ตุลาคมครับผมเนาะแตก3ตัวครับ978ครับ แล้วก็16ตุลาคมครับ961ตัดเล่น2ตัวเข้าที่96แล้วก็61ล่างนะครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ผมลงคลิปให้ FC ทางช่องยุคครับผมนี่ครับ หลักฐานงวดที่แล้วนะครับ หลักฐานงวดที่แล้วงวดนี้ครับผมเนาะงวดนี้ครับ FC เชียงใหม่ครับส่งมาให้ครับ นี่ครับ11เดือน11ปี68นะครับผมเนาะ ให้4ครับ4 5 6เม็ดเดียวครับให้4ครับ4 5 6เม็ดเดียวครับของ FC เชียงใหม่นะครับ FC เชียงใหม่ครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผมเนาะเพราะว่าครับผมลงคลิปไปบ่เกิน20นาทีครับผมเนาะก็มีเพจปลอมครับผมดึงคลิปผมไปลงครับผมเนาะอยากให้ติดตามครับผมเนาะทาง YouTube นะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ FC เชียงใหม่ครับ FC เชียงใหม่ครับ FC เชียงใหม่ครับ บนครับ เด่นที่4ครับ บนครับเด่นที่4นะครับ ให้มาเม็ดเดียวครับให้มาเม็ดเดียวครับก็คือ456นะครับ456นะครับ456เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ <coughs> มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมทั้งใบเก่าแล้วก็ใบใหม่นะครับ นี่ครับ ทั้งใบเก่าแล้วก็ใบใหม่นะครับ เลขชุดนี้ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะมี FC จากเชียงใหม่เพิ่นส่งมาให้ครับนี่ครับ1 ตุลาครับ978ตรงๆครับ แล้วก็16 ตุลาครับ961นะครับผม แล้วก็งวดนี้นะครับงวดนี้ นี่ครับ ให้มา4ครับ456เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะโอเคครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ มี FC ทางช่องถูกกับของพี่ต่ายเยอะมากนะครับนี่ครับ เลขวงในของพี่ต่ายครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่อง คอมเมนต์มาว่าพหัสพี่ถูกกับของพี่ต่ายเยอะมากนะนี่ครับ61ล่างตรงๆครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมเนาะคลิปหน้า จะปล่อยเลขของป้านีครับผมเนาะนี่ครับ คลิปหน้าครับผมเนาะจะปล่อยเลขของป้านีนะครับ ของป้านีงวดที่แล้วให้มาครับ 891256 ครับ 891256 นะครับ นี่ครับ 891256 61 ล่างครับผม 96 บนนะครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งครับผมเนาะ อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วผมลงคลิปให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวถ้าใครรอเลขชุดนี้อยู่นะครับผมเนาะ นี่ครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน ช่วงนี้ครับผมเนาะ เจ็บคอครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ กลางวันร้อน กลางคืนอากาศเย็นครับผมเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ